สวัสดีครับพบกับผมนะครับอาจารย์เอกวันนี้ผมมีข่าวดีนะครับก็คือมีพี่คนหนึ่งถามเข้ามาด้วยความไม่เข้าใจนะครับพี่เขาเป็นโรคไขมันพอกตับคือพูดง่ายๆว่าก่อนหน้านี้เขาก็ทำงานบริษัทเหมือนคนปกตินี่แหละนะครับก็เป็นคนใช้ชีวิตเหมือนกับพวกเราทุกคนนี่แหละนะครับแกทำงานออฟฟิศแล้วก็แกกินข้าวนอนใช้ชีวิตปกติเหมือนจะดีแกก็ตรวจสุขภาพประจำปีของบริษัทปรากฏว่าทีนี้ผลออกมาบอกว่ามีไขมันอยู่ในตับ มีไขมันพอกตับอะพูดง่ายๆแกก็ได้มาตามช่องอาจารย์เอกนี่แหละที่ดูเรื่องไอ้ไลฟ์สดเรื่องสุขภาพนี่แหละผมก็เคยตอบแกไปบอกให้กินน้ำขิงสามสหายนะครับหลังจากนั้นก็ให้เว้นครึ่งชั่วโมงกินน้ำมันมะพร้าวน้ำมันงาดำนะครับหลังจากนั้นก็ให้กินชาเขียว <coughs> จริงๆบอกให้แกไปทำย่านางรางจืดถั่วเขียวต้มด้วยแต่แกไม่ได้ทำแกบอกว่าไม่มีเวลาทำก็เลยจะกินแค่น้ำขิงสามสหายเสร็จแล้วแกเว้นครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นแกก็มากินน้ำมันมะพร้าวนะครับแล้วก็น้ำมันงาดำแล้วก็ตบท้ายด้วยชาเขียวสูตรที่อาจารย์เอกเบรนเองผลปรากฏคือ พอไปถึงรอบตรวจสุขภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมอตรวจสุขภาพทั้งตัวปรากฏว่า เกิดอะไรขึ้นครับไขมันในตับไม่มีแล้วแกงงครับ แกไม่เข้าใจแกไม่เข้าใจผมผมเดี๋ยวผมทำคลิปให้เลยอันนี้ง่ายมากบางคนที่ดูอยู่ตอนนี้อาจจะงงอะไรวะให้กินน้ำมันให้กินน้ำมันมะพร้าวน้ำมันงาดำให้กินน้ำขิงสามสหายแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับไขมันพอกตับออกมาอย่างนี้ครับท่านฟังดีๆไขมันมันไปอยู่ในตับได้ไงเราต้องรู้ตรงนี้ก่อน เวลาเรากินอ่ะสมมติท่านกินไขมันท่านกินอาจจะเป็นไปกินสเต็กอ่าเนื้ออย่างดีเนื้อวากงวากิวอะไรก็ว่าไปมันมีมันอยู่ที่เนื้อใช่ไหม ท่านกินเสร็จท่านก็เคี้ยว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 แล้วไหลลงมาตามหลอดอาหารเนี่ยสักพักลงมาที่กระเพาะตรงนี้ กระเพาะก็ทำการบีบบีบบีบย่อยเอาน้ำย่อยออกมาบีบบีบบีบจนเละเป็นโจ๊กเลยเข้าใจไหมครับหลังจากนั้นออกมาจากกระเพาะพอออกจากกระเพาะไปไหนอ่ะไปไหนก็วิ่งมาตามท่อชนิดหนึ่งเขาเรียกลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กๆอ่ะก็วิ่งไปวิ่งมาเลี้ยวไปเลี้ยวมาหลายเมตรครับช่วงนั้นไม่ต้องยาวมากเพราะมันจะเป็นมีส่วนให้พื้นที่สำหรับการดูดซึมอาหารได้มีเยอะมันก็พยายามเลี้ยวไปเลี้ยวมาตามนั้น ไอ้ขั้นตอนที่มันดูดซึมเนี่ย มันดูดซึมเสร็จมันจะไปเปลี่ยนเป็นเลือด สิ่งต่างๆที่ท่านกินอ่ะผมยกตัวอย่างเช่นเนื้อติดมันเมื่อกี้ถูกเปลี่ยนเป็นเลือดแต่นี้ในเลือดนี้ก็จะมีมันนี้ แล้วมันพวกนี้เนี่ยก็จะวิ่งไปตามหลอดเลือดต่างๆวิ่งไปทั่วทุกร่างกายทีนี้ปัญหาคือคนบางคนเนี่ยนะครับแต่ละวันเนี่ยเขากินอาหารมาก มากมากจนมากจนมากจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วมันใช้ไม่หมดสมมติใช้แรงแค่นี้ นะครับแต่ดันกินอาหารขนาดนี้และอาหารขนาดนี้ไม่พอเป็นอาหารที่มีไขมันเยอะอีก นะครับ พอร่างกายเขารับมากเกินไปร่างกายจะมีกลไกร่างกายเราไม่ได้โง่นะครับร่างกายเรานี่ชาญฉลาดยิ่งกว่าคอมพิวเตอร์ mainframe ที่ไหนก็แล้วแต่ร่างกายเราฉลาดกว่านั้นเขาจะประมวลครับว่าเราใช้พลังงานแค่ไหนและส่วนเกินของพลังงานนั้นน่ะเขาจะไปเก็บที่ตับตับนี่คือที่เก็บพลังงานด้วย เป็นเหมือนแบงค์ชาติท่านเข้าใจว่าตับนี่คือ เป็นเหมือนเงินออมอ่ะ เขาก็จะเอาไขมันไปเก็บแล้วก็คนประเภทที่แบบ ไม่ได้ใช้แรงเยอะทำงานออฟฟิศเนี่ยพวกนี้ก็จะมีพลังงานมากแต่ใช้แรงน้อยอาจจะเป็นใช้ความคิดประชุมประชุมแต่ว่าไม่ได้ไปแบกหามไม่ได้ไปออกกำลังเยอะนะครับใช้ใช้พลังงานไม่พอมันก็เลยเหลือพลังงานพลังงานพวกนี้จะมีมากเกินแล้วร่างกายไม่มีพื้นที่เก็บ นะครับสุดท้ายไปเก็บในตับ อ้าว มันก็เป็นไขมันพอกตับก็ถูกแล้วเนี่ยอาจารย์แล้วมันคืออะไรมันคืออย่างนี้ครับและเมื่อมันมีมากเกินไปเนี่ย มันจะทำให้ตับของคนคนนั้นนะถูกไขมันไปแทรกเต็มไปหมดภาษาแพทย์เขาเรียกไขมันพอกตับคือในตับคนเราเนี่ยมันต้องมีลักษณะนิ่มๆเหมือนเวลาท่านไปซื้อตับไก่ในแมคโครท่านเห็นไหมมันจะนิ่มแต่ถ้าตับคนไหนมีไขมันไปพอกมันจะแข็ง เอาแล้วเราจะรู้ได้ไงอาจารย์ว่าเรามีไขมันพอกตับหรือเปล่าต้องไปให้หมอตรวจไม่จำเป็นครับท่านแหกตาดูเลยนี่ทำงี้นี่ เอามือเอามือเปิดตาท่านดูเนี่ย ตาขาวท่านเนี่ยคือตัวบ่งบอกสถานะของความเป็นไปของสุขภาพตับท่าน ถ้าตับท่านมีไขมันไปพอกตาท่านก็จะมีจุดๆบางทีก็สีม่วงๆเขียวๆฟ้าๆบางทีก็สีเหลืองแล้วแต่ชนิดของมัน อ่ะแล้วกลับมาสู่ว่าเอ๊ะทำไมกินน้ำขิงสามสหายมันหายวะมันจะไม่หายได้ไงก็น้ำขิงสามสหายของอาจารย์เอกเนี่ยเมื่อท่านกินไปปุ๊บเนี่ย มันจะไปล้างอย่างแรกในหลอดเลือดก่อน หลอดเลือดของท่านเนี่ยไม่ว่าท่านจะกินน้ำมันรำข้าวน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันปาล์มน้ำมันบ้าบออะไรที่ไม่ใช่น้ำมันมะพร้าวสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นโทษเมื่อมันโดนความร้อนมันจะไปทำให้หลอดเลือดท่านอักเสบ นะครับหลอดเลือดท่านจะเต็มไปด้วยคราบคือหลอดเลือดจากเราเกิดมาใหญ่ๆเงี้ยมันจะตีบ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 ลงเรื่อยๆแต่เมื่อท่านกินน้ำขิงสามสหายน้ำขิงสามสหายจะไปเอาตะกันพวกนั้นออกคราบต่างๆหลอดเลือดก็เลยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นพอหลอดเลือดโล่งเลือดก็ไหลเวียนดี ร่างกายไปจับเซ็นเซอร์เจอเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้ร่างกายมันโล่งไปหมดเลยวะหลอดลงหลอดเลือดต่างๆตามกล้ามเนื้อตามเซลล์ตามผนังอะไรต่างๆมันไม่มีอะไรติดแล้วโล่งไปหมดสมองก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยด้านนอกมันขาดไขมัน ขาดพลังงานไขมันที่เคยอุดตันเนี่ยมันโล่งไปหมดเลยหลอดเลือดเลยเดินดีไปหมดพอข้างนอกมันพร่อง มันก็เลยไปดึงเอาไขมันส่วนเกินที่อยู่ในตับที่หนาแน่นนะที่ตับที่ว่ามีกลายเป็นตับขงตับแข็งอะไรที่ไงมีจุดอะไรเต็มไปหมดมันก็ดึงไขมันออกวันละนิดวันละนิดวันละนิด พอดึงออกมาแล้วเกิดอะไรขึ้นไขมันก็โล่งสะอาด แล้วบังเอิญว่าไปตรวจสุขภาพหมอก็งงไปทำอะไรมาทำไมตับมันจากตับที่มันมีไขมันพอกหายเกลี้ยงหมดแล้วผมเคยเอาคลิปเนี้ยทำคลิปเนี้ยคนประเภทเนี้ยมาลงมาแล้วเกี่ยวกับพี่จี้มาลงมาแล้วปรากฏว่าโดนลบออกไปเขาไม่ให้ลง ก็คือเขาไม่เข้าใจเขาคิดว่าเออไม่มีหลักฐานไม่มีหลักฐานที่ไหนก็